ไอ้เนี่ยรู้อยู่ไหน ปล่อยไปเอาใหม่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 
เอาแล้วเอาแล้วแล้วถ่ายต่อเลย
จะกินบ้าอะไร คราวที่แล้วมันขโมยไปลังหนึ่ง ยกลังไปเลย ชอบชะล่าใจ เดี๋ยวนี้อะไรที่แม่งขายเป็นเงินได้นะ
สามสิบห้าเมกครับ เช็คได้สามสิบสามกว่า ปล่อยมาอัพโหลดสิบเอ้ยอัพโหลดสิบ เออให้ดู เทพครับเทพเทพ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Google กันครับ
จริงๆมันน่าจะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง
เอ้ยไม่ใช่ YouTube
YouTube
เดี๋ยวพาไปดู YouTube กันครับ
สามวันยังไม่ขาย
ในที่นี้เอาเป็น ภาคนรกแล้วกัน
เสียดายแบบ
อืม
ไม่เคยใส่
ภาคนรก
มันไม่ได้ใส่
นะ เห็นว่า
อีถามแล้วบอกว่าใส่ปลาหรือเปล่าบอกไม่ได้ใส่
สังเกตตัวนี้ฮะ
ใส่
ไม่ใช่ไง แต่ก็เห็นเพราะว่า
แล้วบอกอะไรไปอะไรก็ไม่รู้
เต็มแล้วครับ ไม่ถึงห้าวิครับเต็มแล้ว
โคตรเทพครับ
นี่ถามว่า ป้าบอก
โอ้ยอัพโหลดเยอะ
ปลาอันนี้สามร้อยเก้าเก้า รู้แล้วนี่ถามว่าป้า บอกได้ใส่ปลาหรือเปล่า ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
มึงดูยังไอ้ไฟไฟเนี่ย
ยังยัง
ดูดิพี่โคตรขำเลยอะ
ไอเมนูอัพโหลดนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่อัพโหลดอย่างนี้
มันติด
เอาว่า
ไง